สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ อันนี้เป็นการเล่นแบบ random นะคะ ใครเข้ามาดูก็คือคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามของคุณ เพราะฉะนั้นคุณคิดถึงหน้าของคนที่คุณอยากจะถามถึงได้เลยว่า ขณะนี้เขาคนนี้คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอ้โห ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มรู้สึกหูตาสว่างแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ สิ่งที่มันเคยบดบัง สายตาเขา สิ่งที่เขาเคยเข้าใจผิดคุณ เหมือนกับมีอะไรมา มาบังตา ให้เขาเข้าใจคุณผิด ให้เขามองไม่เห็นคุณงามความดีของคุณนะ ตอนนี้เนี่ย เขารู้แล้วว่า คุณคือคนที่รักเขาอย่างจริงใจ คุณคือคนที่หวังดีกับเขาอย่างจริงๆ มีแต่ความปรารถนาดีให้กับเขา คุณคือคนที่ไม่เคยคิดเอารัดเอาเปรียบเขา คุณคือคนที่ มีแต่ความห่วงใยความใส่ใจให้กับเขา ตลอดจนถึง ทุกคนรอบข้างเขาด้วย คุณคือคนที่ดีที่สุดในความรู้สึกของเขาณตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่า ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกอย่างนี้ตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมาย เพราะว่า เขาเองน่าจะมี เอ่อ คอมมิตเมนต์กับใครอยู่ หรือว่ามีภาระอะไรมากมายที่ทำให้เขาเนี่ย รู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่สามารถที่จะส่งมอบความรู้สึกอันนั้นมาสู่คุณได้ หรืออาจจะเป็นคุณเองที่ไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากจะ พูดคุยกับเขาอีกต่อไป อาจจะเป็นคุณเองที่ปิดกั้นเขาแล้ว อ่า ไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณอีกแล้ว เขาก็เลยได้แค่ อ่า รู้สึกรับรู้แล้วก็ เอ่อ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องยอมรับในความล้มเหลว ความผิดพลาดของตัวเองอะ ที่มองไม่เห็นความดีของคุณ ณ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณเท่านั้นที่เป็นคนที่ มีแต่ให้เขาจริงๆ แต่เขาอะกลับทำให้คุณต้องเจ็บปวด ต้อง เหงา ต้องเศร้า ต้อง อยู่กับความทรมานใจมาเนิ่นนาน จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ดูเหมือนกับว่า คุณได้ปิดกั้นเขาแล้ว เขาไม่สามารถจะเข้ามามีบทบาทอะไรในชีวิตของคุณได้มากมายอีกต่อไป เห็นไหมคะ มีถ้วยอยู่แต่เขาไม่สามารถ จะไปจับถ้วยใบนั้นได้ เพราะว่า ในมือเขามีภารกิจมากมายที่ต้องทำ มีสิ่งของมากมายที่ต้องถือ เพราะฉะนั้น ณ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ ซาบซึ้งกับความรู้สึกกับทุกสิ่งที่คุณทำให้เขา แต่เขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจาก เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ กระทำผิดพลาดลงไป